ทุกคนอาจจะเคยได้ยินไก่ชน เอ้า บ้าบอ แต่เนี่ย แกะชน
ทำไมมาในนี้
ทำไมมาในนี้ ในนี้มีคนอ่านให้ฟังไง TikTok มีคนอ่านให้ฟังอ่ะ ไม่ต้องมานั่งอ่านแชทเองแล้ว ฮุบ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 หลบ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  อ่า อ่า เป็นไง
คะน้าสามหัว
คะน้าสามหัวคะน้า พิมพ์ยังไงก็ได้ให้มันอ่านว่าคะน้าสิ